ไฮโซบิ๊กให้กำลังใจไม่ห่าง เชียร์ชกเดือดส่งโรงพยาบาล โพสต์ขอโทษ เพื่อนดาราครับแห่ให้กำลังใจเชียร์กันอย่างยกใหญ่ชกเดือดครับจนต้องเข้าโรงพยาบาล เผยภาพไฮโซบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลครับหวานใจของสาวเชียร์เคียงข้างไม่ห่างครับไปร่วมเชียร์ 10 Fight 10 ที่แฟนสาวอย่างเชียร์ฑิฆัมพรครับซึ่งซุ่มซ้อมมวยอย่างหนัก มุ่งมั่นในการชกอย่างเต็มที่กับเพื่อนซีอย่างหมอเจี๊ยบลลนา โดยได้พิสูจน์ว่าเป็นคู่ชกที่ชกกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเอามากๆแม้จะเป็นมวยหญิงก็ตาม การออกหมัดน้ำหนักหมัดนั้นการต่อยความแม่นยำของสาวเชียร์นะครับเป็นที่พูดถึงมากๆพร้อมทั้งยังแห่ให้กำลังใจหลังชกเสร็จ สาวเชียร์นะครับต้องถูกส่งโรงพยาบาลอย่างด่วนเพราะชีพจรเต้นเร็วมากจนหายใจไม่ทันและไม่วายเกิดดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลกันอย่างหนักเมื่อผลชกออกมาเสมอ ขณะที่เชียร์เองนะครับก็ได้โพสต์คลิปและภาพจากโรงพยาบาลขอโทษและเผยอาการดีขึ้นแล้วขณะที่ทีมดำนะครับตามไปให้กำลังใจถึงโรงพยาบาลกันด้วย อาทิหนุ่มอองตวนปินโตครับหัวหน้าทีมดำโพสต์ภาพกับสาวเชียร์ในชุดโรงพยาบาลพร้อมกับเผยว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะครับ #สู้ต่อไป #TeamBlack #10Fight10 ซีซั่น 2 และเพื่อนสนิททั้งตูนและเกรซกันก้าวเป็นต้น โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของสาวเชียร์นั้นเฝ้าแบบไม่ห่างข้างเตียง ขณะที่สาวเกรซกันก้าวเพื่อนซีก็ได้โพสต์ภาพกับสาวเชียร์ที่ข้างเตียงคนไข้พร้อมกับเผยว่าจูสไนท์ได้ใจฉันและคนทั้งประเทศไปแล้วจ้า #10Fight10 ซีซั่น 2 งานนี้หายเหนื่อยอ่ะเดินหน้าอัด ทางกลางเพื่อนๆดาราก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวเชียร์จำนวนมาก ทั้งนี้ก็ได้เผยภาพไฮโซบิ๊กครับซึ่งแม้ไม่ได้ลงโพสต์โซเชียลและไม่ได้ปรากฏตัวในการออกอากาศถ่ายทอดสดการชกในครั้งนี้ก็แบบมาเงียบๆแต่เผยภาพเจ้าตัวไปร่วมเชียร์แฟนสาวอย่างใกล้ชิดด้วย โดยเจมส์กิจเกษมโพสต์ภาพครับพร้อมบอกว่าพี่เชียร์สบายดีนะครับทุกคน You are the winner my heart นะซีด มันมากครับทั้งสองคนเลยครับนี่แหละ 10 Fight 10 Season 2 #Team Black สัปดาห์หน้าผมแล้วกดดันต้องบอกว่าคู่นี้ถ้าใครได้ดูได้ชมแล้วชกมันมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ